สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Garage Hub ช่องที่จะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ใหม่กับยนตรกรรมแห่งอนาคต วันนี้เราจะมาพูดถึงรถสปอร์ตสุดหรูที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในวงการยานยนต์ระดับโลก กับรถรุ่นใหม่อย่าง JugarGT 2026 ที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำยุคเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้นซึ่งถือเป็นการกลับมาของแบรนด์ที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและนวัตกรรมการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร JugarGT 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสะดุดตา ตั้งแต่กระจังหน้าแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกดุดัน สปอร์ตและโฉบเฉี่ยวตัวถังถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคัน เพิ่มความแข็งแรงและลดแรงต้านลมขณะขับขี่ ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้อย่างนุ่มนวลและมั่นใจ เส้นสายของตัวรถมีความโค้งมนที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความหรูหราได้อย่างลงตัว ส่วนไฟหน้าแบบ LED Matrix ใหม่ล่าสุดช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ยามค่ำคืนให้คมชัดยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ JugarGT 2026 นั้นสะท้อนถึงความหรูหราและเทคโนโลยีระดับสูง เบาะหนังแท้ดีไซน์สปอร์ตรองรับสรีระของผู้ขับได้อย่างสมบูรณ์แบบ แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้งระบบ iOS และ Android รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองรวดเร็ว ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมทุกฟังก์ชันได้อย่างสะดวกสบายโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ในด้านสมรรถนะ JugarGT 2026 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จแบบ V8 ขนาด 4.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 650 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 3.1 วินาที ความเร็วสูงสุดมากกว่า 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนแบบ AWD ที่ช่วยให้การยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะขับบนถนนเรียบหรือโค้งแรงแค่ไหน ระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและเสถียรขณะขับขี่ รวมถึงระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกที่ให้การหยุดรถได้มั่นใจในทุกความเร็ว นอกจากนี้ JugarGT 2026 ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ 4 รูปแบบได้แก่ Comfort Sport Track และ Eco เพื่อให้ผู้ขับเลือกได้ตามสไตล์ของตนเอง เทคโนโลยีความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ เช่นระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบช่วยรักษาเลนและกล้องมองรอบคัน 360 องศารวมถึงเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ตรวจจับสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำ ทำให้ผู้ขับสามารถมั่นใจได้ทุกการเดินทาง สิ่งที่ทำให้ JugarGT 2026 แตกต่างจากคู่แข่งคือความสมดุลระหว่างพลัง ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ทันสมัยนี่ไม่ใช่แค่รถสปอร์ตแต่มันคือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมที่ผสมผสานศิลปะกับวิศวกรรมเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตที่ตอบโจทย์ทั้งสมรรถนะ ความสวยงามและความล้ำสมัย JugarGT 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดเพราะมันไม่เพียงแค่สร้างความตื่นเต้นทุกครั้งที่ขับ แต่ยังสะท้อนถึงรสนิยมและความเป็นตัวตนของผู้ครอบครองได้อย่างแท้จริง และนี่คือการรีวิวรถสุดหรู JugarGT 2026 จากช่อง Car Garage Hub หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆและเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า